เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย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  ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่มันอะไรกันนะแม่
เออ เออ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 
เฮ้ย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 ป้า นี่อะไรของป้าเนี่ยป้าขโมยมะม่วงร้านฉันมาทอดใส่กระทะอย่างนี้ได้ไง
ฮะ นี่แม่ไปขโมยมะม่วงเข้ามาจริงๆเหรอคะ
เฮ้อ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 
นี่ แกดูแลแม่ของแกดีๆหน่อยนะไม่ใช่ปล่อยให้มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาแบบนี้อ่ะ
เออขอโทษนะคะ ปกติแม่ฉันไม่เคยทำแบบนี้ ถึงแม่ฉันจะสติไม่ดีเนี่ย แต่แม่ฉันไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะ
นี่แล้วไอ้มะม่วงที่มันอยู่ในกระทะเนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ยฮะมันคืออะไรมะม่วงร้านฉันมันลอยมาลงในกระทะได้มั้งฮะ
เปล่าค่ะ
ไม่รู้อ่ะยังไงก็ต้องรับผิดชอบนี่รับผิดชอบค่ามะม่วงนี่มาเลยฉันคิดพันหนึ่ง
ฮะพันหนึ่ง มะม่วงมันแพงไปไหมอะคุณมะม่วงมันไม่ถึงโลเลยนะ
อ้าวอ้าวอ้าวนี่ฉันไม่ได้คิดแค่ค่ามะม่วงนะเว้ยฉันคิดค่าเสียเวลาด้วยแล้วก็ค่าเสียความรู้สึกของฉันด้วยเอาเป็นว่าไม่รู้อะยังไงงานนี้ก็ผิดเต็มๆจ่ายมาเลยรับผิดชอบด้วย เร็ว
ก็ได้ค่ะ ฉันชดใช้ค่าเสียหายคุณแล้วนะคะ
แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง ล่ะ
แม่ ไม่เป็นไรนะแม่เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
ช่างมัน <laughs> กูนี่มันฉลาดจริงๆเว้ยได้เงินพันหนึ่งมาใช้ฟรีๆแถมได้ทำลายขวัญกำลังใจคู่แข่งด้วย <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย วันนี้เนี่ยจะไม่มีใครมาซื้อมะม่วงร้านกูเลยสักคนเลยเหรอวะ อู้
ยี่สิบค่ะ ไปจ้า
เป็นเพราะไอ้แม่ค้าร้านกล้วยทอดแล้วก็แม่ประหยัดของมันแน่ๆเลยดูดิมันเปิดร้านขายแข่งกับร้านกูคนแห่ไปซื้อกล้วยทอดหมดเลยไม่มีใครมาซื้อมะม่วงร้านกูเลยสักคนน่ะ บ้าเอ้ยเจ็บใจว่ะ ทำไงดีวะ คิดออกแล้วเว้ย <laughs> เจอแน่ <laughs> เนาะเนาะเว้ยวันนี้ มะม่วงจ้ามะม่วง <laughs> มะม่วงลูกสวยๆเลยจ้า <laughs>
ทำไงดีเนี่ยเพิ่งขายของได้ทุนคืนพันหนึ่งแต่ก็ต้องเสียไปกับค่ามะม่วงอีกพันหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรต่อ ทำไมมันซวยแบบนี้วะ แม่ แม่ไม่ต้องกังวลนะถึงแม่จะเป็นคนทำหรือไม่ได้ทำเนี่ยนุชก็ไม่โกรธแม่หรอก แต่นุชแค่เซ็งนิดหน่อยอะที่เสียไปตั้งพันหนึ่ง เฮ้ย เราจะเอาไงดีกับมะม่วงนี่ดีแม่ แม่ระวังร้อนนะ แม่ นุชคิดออกแล้วว่าจะเอาไงต่อดี มะม่วงทอดน้ำปลาหวานจ้า อร่อยอร่อยกรอบๆเลยจ้าเล่เข้ามาจ้าเล่เข้ามา มะม่วงทอดจ้ามะม่วงทอด มะม่วงทอดน้ำปลาหวานจ้า กรอบๆเลยนะจ้า
มะม่วงทอดน้ำปลาหวานไม่เคยได้ยินเลยว่ะเฮ้ย ลองไปดูดีกว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับลูกค้าเอ้ยลูกค้ามานี่ก่อนเอ้ยจะไปไหนอะ
มะม่วงทอดน้ำปลาหวานจ้า
เออแม่ค้าครับมะม่วงทอดน้ำปลาหวานนี่มันเป็นยังไงล่ะครับผมไม่เคยได้ยินเลยอะ
เป็นเมนูใหม่ของทางร้านเลยจ้ะแม่ค้าเพิ่งคิดค้นได้เป็นมะม่วงสุกหวานอมเปรี้ยวนิดๆชุบแป้งทอดกินกับน้ำปลาหวานเนี่ยอร่อยมากลองชิมดูนะคะ
อืม โหอร่อยมากเลยแม่ค้าเข้ากันเฉยเลยอะ ขอคำขอคำ อืมอร่อยจริงๆ อืมอร่อยมากเลยครับผมไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะ อืมถ้างั้นฉันเอา
เฮ้ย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  นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่แกเอามะม่วงมาชุบแป้งทอดขายเหรอจะบ้าปะเนี่ย
ใช่ ก็ฉันอุตส่าห์เสียเงินให้คุณตั้ง หนึ่งพัน บาท ฉันก็ต้องหาวิธีเอาทุนคืนจากมะม่วงนี้ด้วยสิคะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากนะคะ ที่ทำให้ฉันได้คิดค้นเมนูใหม่ เอากี่กล่องจ๊ะ
ผมเอา สามกล่องครับ
ได้เลยค่ะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ จ้า
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม
โอ้ยมันต้องไม่เป็นแบบนี้ดิวะ
แม่ แม่
อีป้านะอีป้าเจอดีเนี่ย
โอ้ยน่ากินเว้ย แม่
สวัสดีครับแม่ค้าขายชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ชุดละสี่สิบจ้ะ
อืมงั้นผมเอาสามชุดจ้ะ
ได้เลย รอสักครู่นะคะ
อุ้ยช่ำๆเลย
สามกล่องร้อยยี่สิบค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับไม่ต้องทอนนะครับ
อ๋อให้มาพอดีค่ะ รับกี่กล่องดีคะ
ผมเอาสองกล่องครับ
ได้ค่ะ
ผมเห็นรีวิวในอินเทอร์เน็ตแล้วดูน่ากินมากเลยนะครับ เลยตามพิกัดมาซื้อด้วยตัวเองเลยครับ
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเมนูใหม่ของร้านฉันจะมีคนรู้จักเร็วขนาดนี้
แม่ค้าตัวจริงนี่สวยกว่าในเน็ตเยอะเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
อ่าแปดสิบค่ะ
นี่ครับไม่ต้องทอนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมไปก่อนนะครับ
ค่ะ รับกี่กล่องดีคะ
เอาหนึ่งกล่อง
ได้เลยค่ะ นะคะ กล่องหนึ่งค่ะ
แม่ค้าจ๊ะ ไว้เดี๋ยวฉันมาอุดหนุนใหม่นะ ฉันรีบอะ
ได้เลยค่ะลูกค้าขอโทษด้วยนะคะ
เอออันนี้ พันหนึ่ง
อะไรของนายเนี่ย
เอ้า ก็ฉันเห็นว่าร้านแกเนี่ยขายมะม่วงทอดน้ำปลาหวานแล้วมันขายดีฉันก็เลยเอามะม่วงร้านฉันเนี่ยมาขายต่อให้เป็นไงเอาไหมฉันคิดราคาเดิมเลยแถมให้เยอะกว่าเดิมด้วย
ขอโทษนะฉันไม่ได้รับซื้อเพราะฉันมีมะม่วงเจ้าใหม่แล้วนี่ทั้งลังนี้แค่สามร้อยถูกกว่าของนายตั้งเยอะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไงวะพอขายดีแล้วไปซื้อร้านอื่นได้ไง
เราไม่ได้ทำสัญญาการซื้อขายมะม่วงกันนะนายอย่ามามัดมือชกฉันแล้วอีกอย่างเนี่ยขายเกินราคาขนาดเนี้ยใครเขาจะไปซื้อ ที่ฉันซื้อมะม่วงนายครั้งแรกก็เพื่อแสดงความรับผิดชอบนายเอามะม่วงนายเนี่ยกลับไปร้านเลยนะ
เอาเอาเอานี่แกพูดอย่างนี้ได้ไงวะฮะนี่ถ้าไม่ใช่เพราะฉันเนี่ยเทมะม่วงลงไปทอดในกระทะของแกเนี่ยร้านแกจะคิดค้นเมนูใหม่ได้เหรอฮะร้านแกจะขายดิบขายดีแบบนี้ไง
นี่นายบอกว่านายเป็นคนเทมะม่วงลงไปในกระทะฉันเหรอ
เออคือ
นี่เรื่องทั้งหมดนายเป็นคนทำแต่ก็ยังมาใส่ร้ายแม่ฉัน แล้วก็ยังให้ฉันจ่ายค่าชดเชยไปอีกตั้ง หนึ่งพัน บาท แบบนี้เท่ากับว่าตั้งใจกลั่นแกล้งแล้วก็หลอกลวงกันนี่หว่า
เออคือแล้วไงวะโธ่ใครใช้ให้แกเนี่ยมาเปิดร้านขายของแข่งกับฉันวะฮะแล้วก็แถมมาแย่งลูกค้าฉันอีกโธ่
ฉันจะไปแย่งลูกค้านายได้ไงในเมื่อเราขายของคนละอย่างกันการที่นายขายไม่ได้แล้วมาทำลายคนอื่นเขาทางอ้อมแบบเนี้ยคนดีๆเขาไม่ทำกันหรอกนะ
นั่นน่ะสิแบบนี้เขาเรียกว่าคนขี้อิจฉากันนี่หว่า
เอาเอาเอา
คนแบบเนี้ยปล่อยให้ร้านเจ๊งเลยจะได้เข็ดหลาบ
เอาเฮ้ยเฮ้ยมาพูดจาอย่างนี้ได้ไงเดี๋ยวปาด้วยมะม่วงเลยมาแช่งร้านฉันแบบนี้ร้านฉันยิ่งขายไม่ดีอยู่ทองคำพูดเลยนะ
ไม่ถอนเว้ย
เอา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 
ไม่มีคำพูดของใครทำให้ร้านนายเจ๊งได้หรอก สิ่งที่จะทำให้ร้านนายเจ๊งก็คือนิสัยแย่ๆของนายเองนั่นแหละ จะทำลายคนอื่นแต่ดันแพ้ภัยตัวเองจะไปไหนก็ไปเลยนะขวางหน้าร้านฉัน
เอ้ย
จะไปไม่ไป
โถ่เว้ยไม่ขายก็ได้วะลูกค้าแค่ไม่กี่คนนะฉันไม่ง้อหรอกไปก็ได้วะ
ไปเลย ไป ไปสิ ขวางหน้าร้านฉัน ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่เราขายใกล้หมดแล้วขายดีมากเลย
เดี๋ยวทอดอีกทอดอีก อ่างเปาหันหน้ามายิ้มให้กล้องบ้างสิลูก อืม เป็นไงบ้างลูกลองขับรถวันแรกสนุกไหม
สนุกครับแม่
อุ๊ยอ่างเปาเหยียบร้อยแปดสิบไปเลยลูก
จัดไปครับแม่
แบบ นั่นแหละครับ เดี๋ยวแม่ส่งคลิปให้พ่อก่อนนะลูก
โอเคครับ
สุขสันต์วันเกิดด้วยมด
ขอบใจไปเพื่อน
ชน ใช้ได้นะ
ของดีจริงๆว่ะ
ว้า เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไงบ้างครับลองขับรถวันแรกสนุกไหมครับ สนุกครับแม่ เหยียบร้อยแปดสิบไปเลยลูกจัดไปเลยครับแม่
เกิดอะไรขึ้นวะเบ
ก็เมียฉันนะดิอยู่ๆให้ลูกขับรถยนต์น่ะ
ฮะ
ต้องโทรไปด่าหน่อยละ ใครโทรเข้ามาตอนนี้วะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะคุณเบ ตอนนี้ภรรยากับลูกๆของคุณอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ รีบมาด่วนเลยนะคะ
ฮะอะไรนะครับอยู่โรงพยาบาลเหรอครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบไปเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยไอ้มดฉันไปก่อนนะเว้ยขอโทษทีว่ะพอดีเมียกับลูกประสบอุบัติเหตุอยู่โรงพยาบาลน่ะ ไปก่อนนะเว้ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบ เบ
บิวบิว บิวนี่คุณอยู่ไหนอะบิวหมอครับหมอหมอ คุณหมอครับเดี๋ยวก่อนครับ บิว ไม่นะบิวนี่คุณตายแล้วเหรอเนี่ย
เออคุณคะ คุณเป็นญาติผู้เสียชีวิตเหรอคะ
ใช่ครับ นี่เมียผมเองครับคุณหมอ
เดี๋ยวก่อนนะคะ หมอว่าคุณเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่าคะ
เชี่ย
หมอขอตัวก่อนนะคะ
ครับขอโทษทีครับ บิวบิวบิวคุณอยู่ไหนอะบิว
พี่เบ
อังเปาลูกพ่อ นี่ ลูกไม่เป็นอะไรใช่ไหมลูกเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอะ
พี่เบนี่พี่พูดอะไรอะ
คุณนั่นแหละบิวคุณทำบ้าอะไรของคุณอะให้ลูกขับรถจะเกิดอุบัติเหตุอะดีนะลูกไม่เป็นอะไรอะ
เกิดอุบัติเหตุเหรอคะ ฉันกับลูกไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะ
อ้าว ถ้าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแล้วคุณหมอจะโทรตามผมมาทำไม
อ๋อ คือหมอเขาจะให้พี่มาฟังผลตรวจของลูกเราอะหมอบอกว่าลูกเราเสี่ยงเป็นโรคปอด
ฮะ ลูกมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคปอดเหรอนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยบิว
พี่จะไปรู้ได้ยังไงอะพี่เคยใส่ใจลูกที่ไหนอะ
บิวบิวพูดอย่างนี้ได้ไงบิวไม่มีสิทธิ์มาว่าพี่นะบิวพี่ยังไม่เคลียร์เรื่องที่บิวเอาลูกไปขับรถนะ
ถ้างั้นพี่ก็ตามฉันมา โน่นค่ะ รถอ่ะมันจอดอยู่บนรถสไลด์โน่นใครจะบ้าให้ลูกขับรถฉันก็รักลูกเหมือนกันนะคะ
อ้าว
พี่คะเดี๋ยวแวะโรงพยาบาลก่อนนะคะแล้วค่อยไปซ่อม
ได้ครับ ได้ครับ
โอ้บิวพี่ก็ใจหายใจคว่ำหมดส่งคลิปมาแบบนั้นน่ะทำให้พี่เข้าใจผิดด้วยอ่ะ
เพราะอะไรอะเหรอที่ฉันต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าพี่ไม่เคยสนใจฉันไม่เคยสนใจลูกเลยไงถ้าฉันไม่ทำแบบนี้พี่จะรีบทิ้งเพื่อนแล้วก็รีบกลับมาหาฉันกับลูกไหมล่ะ รีบกินลูกจะได้ไปโรงเรียน อะเบคะเดี๋ยวคุณช่วยไปส่งอ่างเปาหน่อยนะคะพอดีว่าตัวเล็กไม่สบายค่ะฉันต้องพาลูกไปโรงพยาบาล
เออไม่ได้หรอกครับคือผมต้องรีบไปทำงานแต่เช้าอะเอางี้แล้วกันคุณก็ไปส่งอ่างเปาที่โรงเรียนก่อนนะแล้วคุณค่อยพาตัวเล็กไปหาหมอผมรีบผมไปแล้วนะ
รีบกินลูก
กลับมาแล้วจ้า
เออ เบคะแล้วอ่างเปาอะคะคุณไม่ได้ไปรับลูกที่โรงเรียนเหรอ
โอ๊ยผมลืมเลยอะ
เบ นี่ลูกคุณทั้งคนนะคุณลืมได้ยังไงอะ
บิวนี่คุณอย่ามาหาเรื่องผมได้ไหมผมทำงานมาเหนื่อยๆทั้งวันมันก็ต้องมีหลงลืมกันบ้างอะบิว
เปา
พ่อแม่ไม่ต้องทะเลาะกันหรอกครับ ผมติดรถพ่อเพื่อนมาแล้ว
เห็นไหม ถึงผมไม่ไปรับเนี่ยลูกก็หาทางกลับเองได้เห็นไหมไม่ต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลย ไปแล้วนะ เฮ้ยเจอกันเพื่อนวันนี้แบบจัดเต็มเลยนะโอเค <laughs> รอแป๊บรอแป๊บ
เบคะวันนี้หมอนัดฟังผลของลูกอะค่ะคุณช่วยพาฉันกับลูกไปโรงพยาบาลได้ไหมคะ
ไม่เอาอะบิวคือวันนี้ผมมีนัดแล้วผมจะไปงานวันเกิดเพื่อนคุณก็ขับรถไปเองสิครับใกล้ๆแค่นี้เอง
ถ้างั้นคุณไปส่งฉันกับลูกที่โรงพยาบาลก็ได้ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะไปไหนก็ไป
คือ งี้บิวคือผมกลัวมันไปสายอะคือจริงๆนะผมกลัวมันไปสายเอางี้เดี๋ยวผมนั่งแท็กซี่ไปแล้วคุณก็เอากุญแจรถขับไปเองแล้วกัน ผมไปก่อนนะ
อะไรนะครับ
แม่ครับ เดี๋ยวผมไปเป็นเพื่อนแม่เองครับ
เอ้ย รถเป็นอะไรอ่ะ โอ๊ย มาพังอะไรตอนนี้เนี่ย
แม่โทรหาพ่อไหมครับ
เฮ้ยเพื่อนรอแป๊บนะเว้ยสั่งไวน์มาแล้วของดีเลย
ได้เลย
หรอ นี่คุณจะโทรมาทำไมผมขอมีเวลาส่วนตัวบ้างไม่ได้เหรอบิว
เออเบคะคือฉันขับรถมาดีๆอะค่ะจู่ๆรถก็เป็นอะไรไม่รู้ดับค่ะสตาร์ทไม่ติดอะค่ะ
แล้วคุณจะมาถามผมทำไมผมจะไปรู้เหรอคุณขับอยู่คนเดียวอะ
เออเบคะคุณช่วยมาดูหน่อยไม่ได้เหรอคะ
นี่ผมบอกคุณไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะว่าผมมางานวันเกิดเพื่อนไม่รู้แหละแค่นี้ก่อนแล้วกัน
เอ้ยเบเดี๋ยวก่อนค่ะ อ่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ อันนี้ใช่เบอร์รถสไลด์ไหมคะ คือพอดีรถฉันเสียค่ะ จะให้ช่วยไปส่งที่ร้านซ่อมหน่อย แต่ว่าฉันขอแวะที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ พี่คิดราคามาได้เลยค่ะ พี่อ่ะเป็นพ่อภาษาอะไรไม่เคยสนใจฉันกับลูกเลยเนี่ยเหรอคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นพ่อของลูกอ่ะ
บิวคือพี่
พี่รู้บ้างไหมว่าวันวันหนึ่งอ่ะฉันต้องรับมือกับอะไรบ้างไหนจะงานบ้านไหนจะเลี้ยงลูกทั้งสองคนอ่ะพี่เคยสนใจบ้างปะว่าฉันกับลูกจะเป็นยังไงอ่ะนี่ถ้าพี่ไม่คิดว่าฉันกับลูกกำลังจะตายอ่ะพี่คงคิดไม่ได้ใช่ปะ
บิวคือพี่ขอโทษนะ อังเปา พ่อขอโทษด้วยนะลูกพ่อขอโทษที่พ่อดูแลครอบครัวได้ไม่ดีเลยอ่ะพ่อผิดไปแล้วยกโทษให้พ่อเถอะนะ
ผมยกโทษให้พ่อก็ได้ แต่พ่อต้องสัญญาว่าว่าพ่อต้องใส่ใจพวกเรามากกว่านี้
พ่อสัญญานะลูกนะ บิว พี่ขอโทษด้วยนะต่อจากนี้ไปเนี่ยพี่จะไม่ทำตัวแบบนั้นอีกแล้ว แล้วก็พี่แค่สัญญาว่า พี่จะดูแลปกป้องครอบครัวเป็นอย่างดีอ่ะ บิวรู้ไหมว่าตอนที่บิวบอกว่า บิวกับลูกประสบอุบัติเหตุอ่ะ พี่กลัวแทบแย่เลยอะบิวพี่กลัวว่าบิวกับลูกจะจากพี่ไปอ่ะ ตอนนี้พี่เข้าใจแล้วนะว่าลูกกับบิวเนี่ย สำคัญสำหรับชีวิตพี่มากแค่ไหนอ่ะ
เอาเป็นว่าฉันว่าให้การกระทำของพี่เนี่ยเป็นตัวพิสูจน์ดีกว่า ฉัน ยกโทษให้
ขอบคุณมากนะบิว พี่รักลูกกับบิวมากที่สุดเลยอ่ะ
โอ้อ่ะ อ๋อ
อยู่กับพ่อนะลูกนะ